ก็หนุ่มใช้มาประมาณไอ้ไลโอนี่ใช้มาประมาณตั้งแต่เริ่มเลยนะ
ค่ะ
จนวันนี้ประมาณสัก5 เดือน6 เดือน
อุ๊ย
5-6 เดือนก็ใช้ประจำ
อือฮึ
เพราะตั้งแต่ก่อนที่ตั้งแต่เริ่มทดลองก่อนที่จะเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์อ่ะ
ค่ะ
ก็ลองมาก่อนอยู่แล้ว
อ๋อ
ต้องค่อยๆลองค่อยๆลองมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมมันขึ้นเยอะอ่ะมันหนามันขึ้นเยอะ
หนาขึ้น
ตรงกลางนี่ใช่ไหม
ค่ะตรงที่เราแสกตรงเนี้ยตรงที่เราไดแล้วแสกตรงเนี้ยตอนนี้หนาปึ๊กเลย เนี่ยตรงเนี้ยค่ะตรงเนี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
เมื่อก่อนจะเป็นไข่ดาวที่มันตัดกี่รอบดี
อ๋อพอแล้ว แต่ว่าผมมันขึ้นเยอะอ่ะมันหนามันขึ้นเยอะ
หนาขึ้น
ตรงกลางนี่ใช่ไหม
ค่ะตรงที่เราแสกตรงเนี้ยตรงที่เราไดแล้วแสกตรงเนี้ยตอนนี้หนาปึ๊กเลย เนี่ยตรงเนี้ยค่ะตรงเนี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
เมื่อก่อนจะเป็นไข่ดาวที่มันตัดกี่รอบดี
อ๋อพอแล้ว
พอแล้วนะ
กรรชัยกำเนิดพลอย ไลโอกำเนิดผม